สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เรามาพบกับช่องช่างนิชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนผักนะคะ เราก็จะมาเก็บผักนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามะเขืออะไรนะคะ มะเขือตอแหลนะคะนี่ค่ะ สวยมากนะคะ อืม นี่ค่ะ เอฟ ซี เราก็จะมาเก็บผักข้างบ้านนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะนี่ ลูกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ เมนูของเราวันนี้ โอ้นี่ค่ะ มาดูค่ะ สองวันเก็บทีนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ สองวันเก็บทีนะคะ มะเขือของเรา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ลูกมัน อืม มาดูนะคะ เอฟ ซี โอ้ลูกนี้โตมากนะคะ ถ้าเราอาทิตย์หนึ่งเก็บเราก็จะกินไม่ได้ เพราะว่าลูกของมันนี่ก็จะแก่นะคะ ถ้าเราเก็บสองวันทีลูกมันก็จะประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกมันก็จะน่ากินนะคะ แล้วเราก็จะมาดูด้านนี้กันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามะเขืออะไรนะคะ ไม่ใช่มะเขือตอแหลนะคะ เขาเรียกว่ามะเขือขาวนะคะนี่ เขือเปราะนะคะ นี่ค่ะ ลูกมันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกมันน่ากินนะคะ เราเก็บได้เยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ต้นนี้นะคะ ต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่ลูกมันสวยนะคะ แต่ลูกมันเยอะนะคะ นี่ค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ เราปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ของโปรดของยายโพธินะคะ ลวกผักนะคะ นี่ค่ะเรามาดูด้านนี้กันนะคะ เขาเรียกว่ามะเขือขาวนี่ค่ะ ลูกมันก็ใหญ่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เยอะมากนะคะ เราก็ไปทำหลายเมนูนะคะ มาดูด้านนี้กันนะคะ อืม นี่ค่ะ ลูกนี้ใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เรามาดูมะเขือ ด้านนี้ก็ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหมากฟักทองนะคะนี่ ภาษาบ้านเราจะเรียกว่าหมากอูบนะคะ นี่ค่ะ เครือหนึ่งก็ประมาณลามมานี่นะคะ ก็เป็นนะคะ แล้วก็มาอีกด้านนี้นะคะ เราก็จะเก็บผักข้างบ้านไว้ไปลวกกินนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ผักข้างบ้านเราปลูกเองนะคะ แล้วเราก็จะมาดูเมนูตอนที่เราลวกต้มนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเก็บเอานะคะ ลูกประมาณนี้ เราก็จะเก็บนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ